โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เอฟ อี Freestyle นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นสล็อตให้ทุกคนดูกันนะคะว่าสล็อตช่วงนี้เกมใหม่มันมีอะไรมาบ้างเรามาเล่น พี จี นะทุกคนเราชอบเล่นเกม พี จี มากวันนี้เราจะมาเล่น พี จี ให้ดูในหน้าเว็บของ Go นะฮะหรือว่า ambthai นั่นเองเป็นทางเข้าเล่นใหม่นะคะเราบอกไว้นานมากเขาเปลี่ยนทางเข้าเล่นใหม่เขาเปลี่ยนทางเข้าเล่นใหม่มานานแล้วนะคะทุกคนสำหรับใครที่ยังเข้าทางยังจะเข้าทางเล่นเดิมอยู่มันเข้าไม่ได้แล้วนะฮะใครที่ยังไม่มีลิงก์ทางเข้าเล่นใหม่ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอของเราได้เลยนะคะทุกคนลิงก์ทางเข้าเล่นใหม่ของเว็บนี้ที่เราเล่นก็อยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะโอเคเราไปปั่นสล็อตกันเลยดีกว่าเกมสล็อตวันนี้เราจะมุ่งหน้าไปเกม พี จี นะทุกคนเฮ้ยเลยเลยมันมีสองเกมมาใหม่อะซึ่งมันออกมาค่อนข้างน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์แล้วแหละสองสามอาทิตย์ได้แล้วแหละเราเลยรอให้มันอาทิตย์ก่อนค่อยมาเล่นนะวันนี้เรามาเล่นเป็นเกมนางเงือกนะทุกคนนางเงือกและท้องทะเลกันเกมนี้น่าจะออกมาน่าจะเดือนหนึ่งแล้วมั้งยังไม่ได้วันนี้เราพาทุนมาเยอะหน่อยนะทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาเล่นอะเรามาลองไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็มาดูก่อนนี่น่าจะเป็น scatter เนาะเพราะมันเขียนอยู่ว่า scatter เราพาทุนมาเยอะมากวันนี้ทุกคน หนึ่งหมื่นสองร้อยสาม บาทเราจะเล่นเอาหกสิบก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูรายได้ของเกมมันก่อนโอเค scatter อันนี้ Y สามอันไม่มีอันนี้ด้วยคูณเป็นตัวคูณตัวคูณของมันคือหอยอันนี้โอเคลายลองดูซิว่ามันจะแจกเราหรือเปล่ากดไปที่ดอกแรกหกสิบบาทนะเอ้ยครั้งที่สองไปครั้งที่สองไม่ได้ครั้งนี้โอ้โหเนี่ยหมวกเนี่ยถ้ามีแถวแถวสามก็คือได้อะว้าวหกร้อยทุกคนโอ้โหหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทชึบโอ้โหแมงกะพรุนแถวสองไม่มีว่ะโอเคเราจะเล่นแบบรัวๆไปเลยแล้วกันนะฮะ auto ไปโอ้ โอ้ยคูณห้าว่ะ เฮ้ย ไหล มันไหลทุกคน มันไหล เสียดายเล่นแค่ bet หกสิบ หูไหลโคตร ไหลโคตรเยอะ อือหือ นี่มันตันแค่คูณห้านะ โหดูดิ เล่น bet หกสิบอะได้มาพันกว่าแล้วอะ bet หกสิบอีกสักรอบสองรอบแล้วกัน โหเมื่อกี้ไหลไหลโคตรเยอะ เฮ้ยมาอีกแล้ว โอเค เฮ้ยมันกำลังมาทุกคน มันกำลังจะมา ไหลมา โอ้ยก็พูดว่ามีแถวแรก ไปฮะ bet หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ auto ไปสิบรอบ ใส่เทอร์โบไปด้วย โอ้โห bet สิบบาท เอ้ยไม่ใช่ <laughs> bet ร้อยหนึ่ง เงียบเลย เฮ้ย scatter scatter อยากได้อ่ะ ไม่ได้วะ นางเงือกน่ารักว่ะ ดูหน้าจิ้มลิ้มอ่ะ scatter เราต้องการอีก ไม่ได้ โอเค ไปลุ้นตาใหม่กัน โอ้ย หมดแล้วเทอร์โบ auto สิบรอบไม่ได้อะไรเลย เสียเงินไปเลยแบบพันหนึ่งอะ เป็นหกสิบบาทมันมาดีกว่าวะทุกคน พอเราขยับมาเป็น bet หนึ่งร้อยแล้วมันไม่ค่อยมาเลย ต่อไปอะเรื่อยๆเรื่อยๆดูดิดูดิมันมาหรือเปล่า อือกระพุนแถวแรกเอ้ยแถวสอง ไม่ได้วะ โถ่เอ้ย ปิดเทอร์โบ อยากลองเข้า scatter อะ ไม่มีซื้อ free spin ด้วยนะเกมเนี้ยซื้อ free spin ไม่ได้นะคะทุกคน มันไม่มีที่ซื้อ ไม่รู้ว่าซื้อตรงไหนอ่ะมันไม่มี โอ้โหเหลือแปดพันแล้ว อู้ ห้าร้อย มาอีก ไม่น่าทักเลย โอ้สแกน ไปสองร้อยไป ให้มันรู้เรื่องไปเลย นี่ ห้าสิบบาท <laughs> อะไรกันนี่ โอ้โหยเอาได้แค่สองร้อยเหรอ อุ้ยสามพัน โอ้ my god คืนทุนนะทุกคน <laughs> ได้มาสามพันได้คืนทุน โอ้ scatter เข้าสักทีเถอะขอร้อง โอ้โหได้ เข้า scatter เป็นสองร้อยแล้วเลย ลืมพึมกันเลยทีเดียว แต่มันยังไม่เข้าอ่ะ หรือว่าเราเล่นอุ้ย เฮ้ย มาแล้วทุกคนมาแล้ว scatter มาแล้วเราได้หมุนแปด spin โอเคไปลุ้นกันว่า scatter มันจะได้มาเท่าไหร่ อุ้ยมันเปลี่ยนทาง เข้า scatter เปลี่ยนทางอู้คูณสิบเลยนะเนี่ย เยอะสุดอะคูณสิบเลยนะ โอ้โหรอบแรกรอบสองก็ฟรีไปเลยเหลือห้าเหลือห้ารอบ เฮ้ย ฟรีไปแล้วสามรอบอะ เหลือสี่รอบสุดท้าย ได้มาร้อยยี่สิบ bet สองร้อยไม่นะ ต้องได้บ้างสิ เหลือสองรอบ โอ้ my god เออ หกสิบบาทวะโถเอ้ย มันได้แต่ตัวจ่ายถูกอ่ะ ทำไม เอ้ยคูณสิบมา จะถึงพันแล้ว จะถึงพันแล้วไปถึงพันแล้ว โอ้ย สามร้อยพันห้า โอ้ my god หนึ่งพันห้าร้อยสามพันแล้วทุกคนหือ ร้อยเจ็ดสิบคูณสิบมาสี่พัน อือโอ้ อุ้ยฟรีเลยฟรี scatter มาอีกตัวเดียว โอ้โห ช่องว่างโคตรเยอะ เรามีโอ แถวแรกก็ไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยสามพันเจ็ด โอ้โห มีลุ้นอีกทุกคน <laughs> ดูดังเงือกสั่นเลย อือหือไม่ได้อีก โอ้โห จะหมื่นแล้ว ทุกคนเก้าพันหก เก้าพันหกแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย โอ้โห super super ดูดิเก้าพันหกเลยอ่ะ ขนาดเหลือสี่รอบสุดท้าย อ่ะสามรอบสามรอบแรกมันฟรีอ่ะ สามรอบแรกฟรีไม่ได้อะไรเลยแหละ มันมาได้รอบที่ สี่อ่ะสามที่สี่อ่ะ เก้าพันสี่อ่ะทุกคน mega win โอ้โห เหลือสองรอบทุกคนเหลือสองรอบ เราต้องขึ้นหมื่นต้องได้หมื่นอะ ขอหมื่น อีกสี่ร้อยได้ไหม รอบนี้รอบสุดท้าย ไม่ได้ <laughs> ได้แค่เก้าพัน แค่เก้าพันโอ้โหเก้าพันไม่น้อยนะเก้าพันหก เฮ้ย ไม่เสียแรงไม่เสียเวลาฮะทุกคนตอนนี้เรามาเล่นตอนสามทุ่มนะสามทุ่ม สี่นาที ได้มาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย สิบหกบาทกำไรวันนี้ก็ประมาณเก้าพันละโอ้โห นี่เราเล่นไม่หมดประมาณไม่หมดถึง น่าจะสามพันไหม ไม่หมดถึงสามพันนะ น้อยสุดที่เหลือก็ประมาณแปดพันอะเราพาทุนมาหมื่นกว่าบาทนะคะหมื่นนิดๆหมื่นสองตอนนี้พอแล้วทุกคนเราได้มา <laughs> เก้าพันหก กำไรวันนี้เก้าพันกว่าบาทโอ้เล่นไปกี่นาทีเนี่ย โอ้โห เราเล่นเทคนิคไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคนเราเริ่มกันที่ bet หกสิบบาทเล่นมาพักหนึ่งแล้วก็ bet หนึ่งร้อยแล้วก็ไล่มาที่ bet สองร้อยบาท โอ้โห ถือว่าเยอะนะนางเงือกแจกว่ะสามทุ่มสำหรับใครสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะคะมาเล่นเว็บเดียวกับเราได้เลยนะคะทุกคนช่วงสามทุ่มนี้โอเคมาตามกันดูได้นะคะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะคะช่วงสามทุ่มอย่าลืมนะทุกคน บางคนบอกว่าเล่นช่วงเวลาไหนมันแตกดีก็ประมาณนี้ประมาณนี้ช่วงเวลาไหนถ้ามัน สมมติว่ามันจะแจกอะช่วงเวลาไหนมันก็แจกอะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วกันนะแล้วก็เล่นแบบมีสตินะทุกคนไม่ควรที่จะ เอาเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่แบบจำเป็นต้องใช้มาเล่นเตือนแล้วนะใครที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีก็ไม่แนะนำให้เล่นนะคะทุกคนโอเคสำหรับเกมนางเงือกก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราขอลาไปแล้วเกมนางเงือกวันนี้กำไรเกือบหมื่นเลยอะ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเราจะเล่นเกมใหม่อีกเกมหนึ่งที่เป็นตุ่นอะ กันก็รอติดตามกันด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย โอ้โหทุกคนเมื่อกี้เรากดเล่นๆไปอะ scatter เข้าอีกเฉยเลยได้ big win มาอีกห้าพัน ว่าจะจบคลิปแล้วนะเมื่อกี้ ดูดิ scatter เข้าเฉยเรากดแบบกดเล่นๆไปอะประมาณสี่ห้ารอบได้มั้ง โอ้โหได้มาอีกแปด spin นะแถมช่วงท้ายนิดนึง โอเคมาลุ้นกัน ว่าจะถึงสามหมื่นหรือเปล่า bet สองร้อยเท่าเดิมนะทุกคน เมื่อกี้เราจบคลิปไปมันได้หมื่นเก้าป่ะหมื่นเก้า แล้วก็กดไปอีกอะประมาณ สี่ห้ารอบได้มั้ง ว่าจะจบคลิปแล้ว ไม่จบวะ ไม่จบ สองหมื่นสาม เหลือห้ารอบดูซิว่าจะถึงสามหมื่นหรือเปล่า สามหมื่นต้องมีสามหมื่นอะ คาดหวัง โอ้ย หกพันแล้วทุกคนหกพันแล้ว โอ้หีบมา หีบมาแถวโอ้โห แถวสองไม่มีหีบเพราะว่าแถว สามมันมีวายอยู่อะไม่งั้นเต็มแถวเลยอะ รอบสุดท้ายไม่ถึงสามหมื่นว่ะทุกคน ไม่ถึง สองหมื่นสี่ โอเคแค่นี้ก็พอใจแล้วขึ้นสองหมื่นเฉยเลยตอนแรกว่าจะได้แค่เก้ากำไรแค่เก้าพัน <laughs> แถมไปอีกอะ โห เหนื่อยสิบแล้วเอ้าทำไมได้พันอะ ทำไมได้พันสองอะเมื่อกี้หกพันใช่เหรอ เนี่ย อ๋อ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 เราวิ่งวินก่อนเข้า scatter อะเราวิ่งวินก่อนเข้า scatter ประมาณห้าพัน แล้วก็ได้ในแปด spin ที่เราได้ scatter อันนี้มาก็พันกว่าบาทรวมกันก็เป็นหกพันนะฮะรอบเมื่อกี้ได้น้อย รอบแรกที่เข้า scatter อะได้ เกือบหมื่นรอบนี้ได้พันกว่าบาทก็เป็นหมื่นหนึ่งพอดีนะ <laughs> กำไรวันนี้ <laughs> สรุปแล้วนะทุกคนกำไรวันนี้หนึ่งหมื่นสี่พันบาท จบจริงๆแล้วทุกคน ลาไปก่อนแล้ว นะคะ <laughs> ไม่มีต่อแล้วเอาแค่นี้พอ <laughs> ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย โอ้โหสี่พันห้า เฮ้ยมี scatter เข้าอีกอะ โอ้มันแจกหนักโอ้ scatter เข้าเฉยมาอีกแล้ว scatter เข้าอีกแล้ว อุบะ เจ็ดพันสองก่อนเข้า scatter เนี่ย ก่อนเข้าอ่ะก่อนไม่หมุนฟรีอ่ะเจ็ดพันสอง โอ้โห ซูเปอร์เออไม่ใช่ super mega mega ไปสิครับทุกคน เจ็ดพันสอง ได้ scatter อีกต่างหาก อือหือ เข้าสามรอบแล้วนะเนี่ย ว่าจะจบคลิปจริงๆแล้วสองแต่มัน อดใจไม่อยู่อะมันได้แล้วได้อีก มา รอบที่สาม จะได้ถึงสามหมื่นไหม แล้วอีกแค่สามพันเองไม่ยากหรอก เห็นไหม ได้มาแล้วสองร้อยแปดสิบ <laughs> สองพัน เหลือแค่สองพัน แค่นั้น เป้าหมายสามหมื่น ไม่ไกลเกินเอื้อม ได้อีกอะเนี่ย ได้อีก โอ้โห โอ้ my god สามหมื่นแล้ว <laughs> สามหมื่นแล้วทุกคน โอ้ย ได้ไปอีก อือหือ สามพันหก สามหมื่นหนึ่งพันแล้ว เหลือสองรอบสุดท้าย สองรอบสุดท้าย โอ้โห ไม่แผ่วจริงๆ ได้รัวๆเลยอะ แบบรัวรัวจัดๆ โอ้วันนี้เงือกน้อยใจดีทุกคน เงือกใจดี ใจดีแบบ ใจดีมาก หืม อะไรกันนี่ โอ้โห สามพัน <laughs> โอ้ย โอ้โห ได้เยอะจะร้องไห้ สามพันสาม โอ้โห หมดจออะ หมดจอ เฮ้ยทุกคนสี่หมื่น โอ้โห เราหวังแค่สามหมื่นนะเนี่ย สี่หมื่นสอง โอ้โห บวกไปอีก ไม่กอด โอ้ ไม่หยุดละ สองหมื่นห้า ไม่หยุด โอ้โห หมด โอ้ ไม่หมด เหลือสองตัว โอ้โห เอ้า เอ้ย <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นวะ โอ้โห สามหมื่น บ้าบอ บ้าบอ สามหมื่นแปดร้อย เป็นไปได้ไงนี่ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้เนี่ย เราปิดคลิปตั้งแต่ได้หมื่นเก้าแล้วทุกคน แล้วก็มาต่ออีกประมาณสองหมื่นกว่าบาท <laughs> แล้วก็กดเล่นไปอีกอะ ซูเปอร์ เพิ่งได้ถึง super mega สูงสุดตอนที่เราได้ตอนนั้นก็ประมาณ mega win อะตอนนี้ซูเปอร์แล้วก็ super mega win <laughs> หมื่นเก้า เฮ้ยอะ โอ้ย โอ้ my god สองหมื่นสาม ว่าจะพอตั้งแต่หมื่นเก้าแล้วนะ แต่ว่ามันมีเศษอะมันเราเลยกดปัดเศษไป นิดหน่อย <laughs> มันก็เลยได้มาอีกอะเป็นสองหมื่นแล้วก็ จบคลิปอีกรอบนึงแล้วนะ แต่มัน ก็ยังมีเศษอยู่อะก็เลยลองกดไปอีกกด ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะห้าหมื่นนะ <laughs> ห้าหมื่นนะ โอ้โห เป้าหมายเราแค่สามหมื่นนะทุกคนเราพาทุนมาหมื่นกว่าบาทตอนแรกจำได้ไหมทุกคนจำได้ไหมตอนแรกเราพาทุนมาหนึ่งหมื่นประมาณหนึ่งหมื่นสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ แล้วเป้าหมายที่เราได้อยากได้ก็คือสามหมื่นแต่ว่ามันไม่ได้นะคะตอนที่เราได้สองหมื่นกว่าบาท แต่ตอนนี้สามหมื่นอยู่ตรงนี้เราได้มาแล้วสามหมื่นแต่ว่า มันได้เยอะกว่านั้นทุกคน <laughs> เงินรวมเราก็คือห้าหมื่นโอ้ไม่คิดไม่ฝัน ไม่ก็ได้เยอะมากนางเงือกแจกแจกหนักโคตรอะ แบบมันเข้าพอเข้า scatter รอบแรกปุ๊บ เราเลยกดไปอีกเข้าแบบเข้าถี่กันมาก โอ้โห แนะนำเลยทุกคนเกมนางเงือก ช่วงมัน ตอนนี้ประมาณสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีแล้วตอนเราจบคลิป ไปตอนที่ได้หมื่นเก้าก็คือ ที่จำได้นะประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีเพิ่มมาอีกสิบกว่านาทีฮะแล้วก็บวกมาอีกประมาณสองสามหมื่นสามหมื่นอะ คุ้มโคตรคุ้มเลยถึงจะนานหน่อยแต่โคตรคุ้มทุกคนห้าหมื่นวันนี้ก็ขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะคะ <laughs> ขอตัวลาจริงๆมากี่รอบแล้วเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนแล้วก็เผื่อรอดูนะคะถ้าเรากดปัดเศษไปอีกมันเข้า scatter อีกเราก็จะมาต่อคลิปวิดีโอกัน <laughs> แต่ว่าถ้ามันไม่เข้าก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับใครที่วางหาเกมดีๆเกมแตก หนักมากทุกคนแต่ว่าใครที่พาทุนมาน้อยนะเกมนี้อยู่ที่สี่บาทนะคะ bet น้อยสุดนะสี่บาท bet เยอะสุดก็คือสี่ร้อยนะคะแต่ว่าเราเล่นสูงสุดที่เราเล่นตอนนี้ก็คือสองร้อยบาทก็บวกมา สี่หมื่นกว่าบาทอะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปจริงๆของจริงๆของจริงๆแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย